เจ๊ง โอ้มากินหญ้านี่เหรอฮะ
ไม่
หืม
กรอบอ่อนกรอบ
มากินหญ้าเหรอ น่ะนั่นนั่น เอามาเที่ยวตัวเดียวเปิดกรงไม่ได้ เลยแป๊บแป๊บมาเลย เจ๊ง กลับบ้านได้เลยมั้ง ฮะ กลับบ้านไหม อ่ะนั่นดีใจ ฮะอ่ะปากวาวาแล้ว ฮะฮะ ฮะฮะนั่น ฮะ ไปไหม หืม ไปไปไปเข้าบ้าน
อ่อนกรอบ
ไป เข้าบ้านไหม ไป เข้าบ้าน
ผมพูดเลย
เดี๋ยวมาเที่ยวแล้วไป ไม่ยอมกลับเลย